เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราก็มานั่งหล่อๆสักหน่อยนะ นี่แล้วก็มานั่งกับพี่หมีตัวใหญ่ อันนี้คืออาจารย์ผมเลยเป็นไงล่ะ โคตรเฟี้ยว มาแล้ววันนี้ก็จะมีกิจกรรมมาใหม่ครับ ก็บอกได้เลยว่ามีแบบแจกของเยอะมากนะ แล้วก็บางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่ามีกิจกรรมอันนี้มาเนี่ย และมันก็ได้ของเยอะมากมา เดี๋ยวเราก็เริ่มเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวมานั่งหล่อๆกันแล้วกันฟึบนี่ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับตรงนี้เลยเนี่ยมา สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ลองไปทำตามดูครับ แล้วก็มีแจกทอง สามหมื่น แล้วก็ silver ห้าหมื่น เลยนะ แล้วของอย่างอื่นก็อย่างเยอะ มา มาครับ เริ่มแรกตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องหาทีมก่อนนะ มันก็จะมี ห้าหก คนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ใส่ทีมมาเลยครับ ก็เรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมไปซื้อของเลยนะ มา และดูของที่ผมติ๊กถูกเลยครับ เราก็จะมาซื้อให้ทุกคนได้ดูเลย มา แบบไวๆเลยนะ เมื่อกี้ซื้อเหล็กไปละ มันจะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้ก็ซื้อไป โอเค สอง ต่อไปก็ซื้อไอ้นี่ต่อครับ มันจะเป็นผ้าสีฟ้านะ อันนี้เลย นี่ แล้วก็ซื้อมาสองอย่างนะ อย่างละสองครับ ฟึบ เรียบร้อย ตอนนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถรับได้ครับ ดูดิ มันจะมีว่าเตรียมเสบียงสำเร็จก็กดรับไปเลย แค่นี้ครับ ดูดิ บอกเลยว่าโคตรง่ายอ่ะ และเราก็ได้มาแล้วนะ ห้าหมื่น silver โอ้โห เดี๋ยวนี้ silver ยิ่งแบบหายากด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็กล่องอะไรวะเนี่ย เป็นกล่องทองด้วยแล้วก็ได้มา มาแต่มันก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับ แล้วก็ต้องไปเตรียมที่พักต่อนะคืออันนี้ครับ และมันก็จะได้มา สามหมื่น โกนะ ก็คือ สามหมื่น ทองนั่นเองครับอ่ะ แล้วก็ซื้อเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นแท่งเหล็กนะ แท่งเหล็กอันนี้เราก็ซื้อมาสอง ฟึบ แล้วก็กดใช้ไป ต่อไปก็เหมือนเดิมก็คือผ้าเมื่อกี้เนี่ย นี่ เป็นผ้าสีฟ้าแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ แต่ก็กดซื้อมา อย่างละสองเช่นเคย แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะ สามารถรับได้ และดูครับ สามหมื่น เฮ้ย มันจะง่ายไปอีกปะ สามหมื่นทองนะ ไม่ใช่ สามหมื่น silver โอ้โห แล้วต่อไปเนี่ยมันก็มี skin เอ เค แต่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่เป็นนะตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่าต้องหาใครอะไรอย่างนี้ หลังจากที่เรากดรับเสร็จเนี่ยมันก็จะเข้ามาในจดหมายนะ ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาไล่ดูว่ามีอะไรบ้างดูดิ โอ้โห ห้าหมื่น silver หอ เยอะจริง อันนี้ไม่ได้เวอร์ครับ มันได้ทุกคนจริงนะ เฮ้ย โอ้โห นี่ห้าสิบกล่องอะไรวะเนี่ย มันจะเยอะเกินไปแล้ว มา เอาเป็นว่ารับมาแล้วกันครับ รับทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ดูดิ เด้งมารัวๆ นี่ ตอนนี้ silver มี ห้าหมื่น ครับ แล้วทองนี่มี สามหมื่น นะ จากเมื่อกี้ที่ผมจนๆ ตอนนี้ก็รวยมาทันที แล้วเดี๋ยวไปดูกล่องที่ได้มา อันนี้ ห้ากล่องนะ เป็นกล่องแต้มทักษะ ได้มา สองพันห้าร้อย โห ใช้ได้นะ ต่อไปก็เป็นอะไรวะเนี่ย กดรับมาแล้วกันนะ นี่มีผ้าพันแผล อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะไปคราฟอาหารนะ ก็ใช้ไป แล้ววันนี้ล่ะโห อันนี้คือการันตีเลยครับ เราจะได้มาเลยนะ อันนี้หนึ่งแล้วก็โลหะนี่สองแล้วก็ หนึ่งพัน silver ไปต่อครับ อันนี้เยอะจริง ห้าสิบ กล่อง มาดูกันครับว่าโฮ้ย อันนี้คือมันการันตีเลยใช่ปะ ได้ สองพันห้าร้อย ครับ ไอ้แต้มไอ้แคมป์เนี่ย ที่เราจะไปอัพอ่าพรสวรรค์เรานะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับที่ไปรับของมานะ บอกได้เลยว่าของโคตรเยอะ เดี๋ยวไปดูครับทักษะ ตอนนี้แต้มทักษะผมนี่มีหนึ่งหมื่นนะ อันนี้ก็ อ่า โอ้โห อันนี้ก็หมื่น แต่ว่าผมยังไม่อัพดีกว่าว่ะ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ silver ก็ยิ่งน้อยๆอยู่ นี่ ตอนแรก silver ผมมีแค่พันกว่า ตอนนี้ก็ เออ มีห้าหมื่นกว่าแล้ว โคตรเอา ป่ะ ไหนๆคือเราก็ได้ไอ้ทองมาเลยครับ บอกเลยว่าผมถือทองไม่ติดตัว เราได้มาแป๊บเดียวแล้วก็ต้องหมดตัว เพราะว่าทองมันร้อนไง มันได้มาง่ายครับ มันก็ต้องหมดง่ายแบบนี้แหละ มา เดี๋ยวผมก็จะไปครับเป็นปืน เอ เค แล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะได้มากี่กระบอกนะ นี่ เอ เค ถ้าเราได้ขึ้นมาเนี่ยเป็นของทองอย่างต่ำมันก็แสนกว่าทองนะ อย่างนั้นเราก็รวยเลยครับ เราก็ลงทุนเลย แล้วก็ซื้อไป โอ้โห อันนี้ยี่สิบหมื่นเลย โอ้โห มันเจ็บจี๊ด อันนี้ก็ หกพัน ซื้อไป เราก็ต้องซื้อเลยครับ อันนี้อีกสิบ โอ้โห ทองเริ่มหมดไปเรื่อยๆ แต่เราก็ค่อยๆซื้อครับ ไม่รู้ว่าของจะพอเปล่านะ อันนี้ก็ครับได้สามครั้ง ซื้อไปอีกห้า เอาอีกครับ เอาให้หมดเลย ตอนนี้สี่กระบอกแล้ว ซื้อไป ตอนนี้ก็ห้ากระบอกเลยครับ เราจะได้อีกกระบอกปะตอนนี้ก็เหลือ หกพัน ผมว่าน่าจะได้นะ ซื้อไป ตอนนี้หมดตัวจริงครับ จากเมื่อกี้มี สามหมื่น แล้วก็ ตอนนี้ก็มีไม่กี่พันแล้วนะ อันนี้สิบ โอเคได้อยู่ พอว่ะ ไปเรียบร้อย เฮ้ย แล้วผมได้แค่ห้ากระบอกว่ะ เพราะว่าแผ่นไม้อัดน่าจะไม่พอนะ แต่ก็ช่างมันครับ แล้วก็คราฟเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ได้ห้ากระบอกนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ในห้ากระบอกนี้เนี่ยที่เราต่อยอดจาก สามหมื่น เนี่ย เราจะได้ของดีๆบ้างไหม กดไปเลย ออกมาปะ ต้องมาแล้วแหละ เฮ้ย มาจริง มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห สองรอบครับ และเราก็เหลืออีกสามรอบนะ เอาว่า แล้วทองฟรีด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย โคตรแจ่มเลยอย่างนี้ สีม่วงมาต่อ สีม่วงอย่างต่ำมันก็ อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นโกที่ผมว่าได้อะ โอเค กำไรรัวๆ ไปต่อครับ แต่นี่อะไรก็ได้ ถ้าอยากให้ดีนี่ออฟม่วงต้องมาแล้ว ไปต่อ อีกครั้งสุดท้ายทีเดียว เอาว่ะ มาเฉยเลยนะ ห้ารอบอ่ะ เรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวไปดู เอ เค กันนะ อันนี้ผมครับเป็นเลเวลหกสิบนะ บอกได้เลยว่าตอนที่คนขึ้นเลเวลหกสิบเนี่ย ยังไงปืนเราก็ต้องออกนะ แล้วก็ขายสักแสนกว่าอะไรงี้ นี่ได้มาแล้ว โอ้โห ห้าทีว่ะ ฟ้าสามม่วงหนึ่ง แล้วก็ทองหนึ่ง เดี๋ยวมาไล่ดูออฟ ออฟดีปะ อ่า โอ้โห อันนี้คือร้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดครับ ยังไงเราก็ขายได้เลยนะ ก็ขายแบบนี้เลย ไม่ต้องไปรีออฟแล้ว ดูดิ อย่างต่ำนี่แสนหนึ่ง เรารวยแล้วเว้ย แล้วดูในตลาดครับที่ผมไปครับมาวันก่อนเนี่ย ตอนนี้ก็ของเต็มตลาดนะ ตอนนี้ล้นเลย นี่รองเท้าก็ขายไป สามหมื่นสองพัน เสื้อก็ สามหมื่นห้าพัน โอเค ถ้าเราขายออกเราก็จะได้รวยครับ จะได้เป็นสุลต่านนะ นี่ แล้วก็อย่าลืมไปรับด้วยครับ ไอ้ทองที่ผมรับมาฟรีเมื่อกี้เนี่ย สามหมื่น ก็เรารับมาเราจะไปทำอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องมาครับของเหมือนผมก็ได้นะ เมื่อกี้คือผมอยากลองไง แต่มันก็ฟลุกได้มาครับ แล้วก็ได้ เอ เค ทองว่ะ หรือว่าเราจะเอาไปซื้อก็ได้ครับ อย่างน้อย สามหมื่น ทองเนี่ย แล้วก็จะได้ของม่วงไม่ใช่ของม่วงเดะ น่าจะได้ของทองมาชิ้นหนึ่งเลยนะ สามหมื่น เนี่ย ถ้าเราหาของดีๆนะ เอ เค แล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ อ่า ตลาดมันล้นนะ เราขายเยอะไง นี่ บอกเลยว่าของดี เหมือนว่าผมได้ เอ เค มาฟรีๆเลยอ่ะ เพราะว่าผมได้ทองฟรีเลยก็ไปคราฟมานะ อย่างเอา แล้วก็เก็บไว้ในกล่องแล้วกันครับ แล้วก็ค่อยขายนะ นี่ แล้วก็อย่าลืมเลยครับ กิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยก็ไปรับด้วยนะ ถ้าใครเข้าไม่เป็นก็ไปเข้าหาทีมมันจะมีคนแจกโค้ดอยู่ก็ไปเข้าทีมครับ เดี๋ยวมันก็ได้สัก สี่ห้า คนก็ไปรับของแบบเมื่อกี้ได้เลยนะ แล้วเราก็จะได้มา ห้าหมื่น silver กับ สามหมื่น ทองนะ บอกได้เลยว่าของเยอะมาก มา เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็มาสั้นๆนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ